สตูดิโอบ้ากาม เพรเซนส์ พลาสติกวันละนิดจิตแจ่มใส นายกได้ขอค่าขนมจากพ่อของเขา พ่อของเขาได้ให้ค่าขนมเขาในปริมาณ 40 บาท แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ดูท่าครับ จุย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 นี่คือพ่อของนายขอซึ่งอ่านหนังสือพิมพ์ผิดด้าน นายขอได้มาขอค่าขนมจากพ่อของเขา พ่อของเขาก็ได้เอาค่าขนมให้เขาในปริมาณที่เข้ากับนายกซึ่งคือ 40 บาท นายกเล่นชิงช้า นายขอก็เล่นชิงช้า นายกและนายขอเล่นชิงช้าด้วยกัน นายกหิวน้ำจึงดื่มน้ำจากขวด นายขอก็หิวน้ำจึงดื่มน้ำจากขวดเดียวกัน สักพักดื่มไปดื่มมาน้ำหมด นายกจึงไปเติมน้ำ ทำอะไรอ่ะ เติมน้ำ ส่วนนายขอได้ไปซื้อน้ำจากสแน็คบาร์ที่ป้าเขาขายอยู่ ป้าเขาเตี้ยมาก นายกเลือกที่จะเติมน้ำเป็นเวลา1อาทิตย์ นายขอเลือกที่จะซื้อน้ำเป็นเวลา1อาทิตย์ นี่คือกระเป๋าตังค์ของนายก มีตังค์ เย่ ส่วนนี้คือกระเป๋าตังค์ของนายขอ ไม่มีตังค์ นายขอจึงเลือกที่จะทำตามเพื่อนของเขานายก ซึ่งคือการเติมน้ำเพราะมีประโยชน์แก่ตัวเองและสังคม เป็นสิ่งที่ดี ชูนิ้ว เพื่อนๆก็รวมกันมาเติมน้ำยกใหญ่
และทุกคนก็มีน้ำดื่มกันอย่างมีความสุข เอ้าแล้วข้อคิดอ่ะ เฮ้ย รองน้ำเป็นนิสัย ประหยัดพลาสติก ประหยัดตังค์ช่วยโลกกันด้วยครับ